สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่ในรายการอยู่กัน
วันเน่
นี่เรามากันแบบอยู่ติดรถไฟฟ้า บี ที เอส เลยครับ
ค่ะ
นี่เป็นสถานีใหม่นะครับชื่อว่าช้างเอราวัณ
ใช่
ช้างอยู่ไหนใครทันท่านี้เนี่ยวัยเดียวกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็นี่เป็นโครงการที่อยู่ติดสถานีช้างเอราวัณเลย
ใช
นะครั่บนั่นก็คือโครงการที่มีชื่อว่า
Aspire Erawan ค่ะ
แหมชื่อเดียวกันนะฮะดูง่ายหาง่ายครับโครงการนี้เป็นโครงการสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่
ใช
และตรงค่อนเซปต์กับเราในรายการอยู่กันวันเดย์ก็คือว่าเราจะพามาดูว่าโครงการนี้มันมีบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ
ใช่น่าอยู่ขนาดไหนมาอยู่ด้วยกันหนึ่งวันเต็มๆค่ะ
ครับ
ที่นี่ Aspire Erawan
ไปชมกันเลยครับนี่สำหรับใครนะครับที่อยู่โครงการนี้แต่ตอนเช้าตอนเย็นนี้เรามีของกินอยู่ข้างหน้าโครงการด้วย
ใช่ค่ะ
เรามีร้านกาแฟนะครับมีร้านข้าวอยู่ใกล้ๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วย
ก่อนไปทำงานนี่ก็แวะมาเติมพลังกินกาแฟกันก่อนที่นี่ได้ค่ะ
ใช่ ตอนเย็นกลับมาก็เนี่ยก็คือฝากท้องไว้ตรงนี้ได้แหละไม่ต้องกัง่วลนะครับผมครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโครงการกันเลยครับว่าเป็นไง
ใช ค่ะ โอเค
นี่แล้วนี่เราเข้ามาดูโครงการนี่วันนี้เรามาในวันที่อากาศสบายๆนะ
อืม เขาบอกว่าเมืองไทยหนาวแล้ว นี่หนาวหนาวมากเลยเนี่ย
อ่ะฮะทำไมฮะ
ฟันออกปากเลย <laughs> โอเค
<laughs> ออกมานานแล้วนะฮะหนาวตั้งแต่เด็กแล้วก็ทำเลนี้นะครับเป็นส่วนต่อขยายของ บี ที เอส นะครับสายสีเขียวที่เรารู้จักกันดี
ค่ะ
มาตั้งแต่อ่อนนุชนะครับสำโรงแล้วก็มาจนถึงในสถานีช้างเอราวัณ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่จะนั่งเข้าไปในกลางใจเมืองนะครับก็คือจะนั่งต่อเดียวยาวๆเลยครับ
ซึ่งแถวนี้ก็จะมีพวกบริษัทมีออฟฟิศอยู่
อืมก็มีเป็นพวกโรงงานอุตสาหกรรมมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นราคาที่น่าสนใจ
ค่ะ ใช่
นะครับ
จริงๆ ตรงนี้รถไม่ติดด้วยนะ
ใช่
วิ่ง flow ยาวๆไป
แล้วก็นี่เขาเริ่มต้นเนี่ยประมาณล้านกว่าบาทยังไม่ถึงสองล้านนะครับ
ว้าว โอเค ตรงนี้
ทางเดินนี้ก็เป็นทางเดินสำหรับลูกบ้าน
ร่มๆเลยค่ะ
ใช่ก็ทำกั้นข้างบนไว้แล้วนะครับจะมีฝนมีอะไรก็ไม่ต้องกังวลไป
เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปดูห้องฉัน ห้องฉันแบบใหญ่มาก
ห้องไซส์อะไร
ห้องไซส์ยี่สิบ
ยี่สิบตารางเมตร
ยี่สิบเซนเอง
โอ้โห
เดินเข้าไปยืนตรงนี้นะว่า
โอ้โห
ไม่มีตังค์ซื้อเขา
ครับโอ้ห้องผมก็เหมือนกัน
อืม
ห้องผมในสามสิบ
โอ้สามสิบตารางเมตร
สามสิบคนนี่แหละยัดอยู่ด้วยกันทั้งครอบครัวครับผมมาทั้งหมู่บ้าน
โอ้โห โอ้โห เขาไม่ให้อยู่ขนาดนั้นคุณ
เน้นประหยัดครับ
ค่ะ
เหมือนรถไฟไปอินเดียคุณเคยเห็นไหม นี่ครับ แล้วเราก็อยู่กันที่ส่วนกลางชั้น ห้า
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของสระว่ายน้ำยาวกว่า สามสิบเอ็ด เมตรนะครับ แล้วก็มีฟิตเนสให้เล่นกันด้วยครับ
แล้วก็มี game room แล้วก็มีห้อง co-working space อยู่ในชั้นนี้เลย แถมยังมีห้อง steam แยกชายหญิงด้วยนะคะ นี่ตอนนี้ลูกบ้านเขาก็มาออกกำลังกายกันชิลๆ ส่วนเราก็มา
นอนกันชิวๆครับ
เชิญค่ะ
มาแล้วครับ แล้วเราก็มาถึงชั้น ยี่สิบเอ็ด ฮะ
ค่ะ
วันนี้เราจะพามาดูห้องแบบง่ายมาก เพราะว่าห้องที่นี่ให้ทุกอย่างแบบห้องที่เราเห็นเลย
ใช่ห้อง
นี่เขาใช้ชื่อว่าห้องพร้อมรับมอบ
ไม่ใช่ชื่อห้องค่ะคือห้องนี้เขาพร้อมรับมอบ
ครับ
แต่ห้องที่เราจะพามาดูห้องนี้เป็นห้องขนาด สามสิบ ตารางเมตร เป็นห้องแบบ one bed
อืม
ไปดูกัน
มา
อืม จริงๆให้ครบแล้วนี่ อย่าบอกนะว่าให้แบบนี้เลย
นี่เข้ามาถึงอันนี้เป็นห้อง one bed ที่มันโปร่ง
ค่ะ โปร่ง
เพราะอะไรครับ เขาใช้ฉากกั้นบานเลื่อน
ประตู ใช
นะฮะ
่
เป็นโปร่งแสงแบบนี้ หน้าต่างบานใช่จากบานนั้นส่องเข้ามาถึงทั่วทั้งห้องไปเลยนะครับ
สองตอนเอง ใช่ โปร่งค่ะ
คุณน้องแว่นฮะมาดูว่าตั้งแต่แรกเรามีอะไรกันบ้างครับ ส่วน living จัดมาทุกอย่างเลยครับ ฝั่งนี้นะฮะ โทรทัศน์นะครับ มาพร้อมแล้วกับชั้นวางทีวีนะครับ
ให้
พร้อมชั้นวางของด้านล่างซ้อน สองชั้น และทีนี้เป็นโซฟา เพราะฉะนั้นเราสามารถนอนยาวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งเป็นฟังก์ชันง่ายๆ นั่งกินข้าวได้
ใช่ ใช่ เพราะว่าโต๊ะนี้เป็นโต๊ะทานข้าวพร้อมเก้าอี้ให้มาแล้ว
ใช่ มาแล้ว และที่สำคัญเอาแต่กับข้าวเข้ามาห้องนี้
เพราะว่า
จานชามช้อนส้อมมีให้แล้ว
โอ้
มีครบหมดแล้วนะฮะ นี่ช้อนกินขนมเขาก็มีนะครับ
นี่เขาให้โบไปปาร์ตี้ด้วยนะเนี่ย
อ่า นี่อุปกรณ์นี้
นะ
นี่คือห้องแรกที่เป็นส่วน living นะครับ ผนังนี่ทำวอลเปเปอร์ไว้ให้ด้วยนะครับพร้อมกระจกแปดเหลี่ยมตกแต่งไว้
เรียบร้อย ใช่เพดานสูง
ครับ
สองจุดห้า เมตรค่ะ
ครับผม เข้ามาส่วนของห้องนอนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตนะครับ พร้อมฟูก
ให้ฟูกมาหรือเปล่าคะเนี่ย
ให้ฟูกให้หมอนมาหมดแล้ว
ขอทดสอบหน่อย
โอ้โห
อ่า
ครับ อ่า เดี๋ยวนอนทดสอบไปนะครับ แล้วทีนี้ส่วนข้างหัวเตียงนะฮะ ก็จะมีโต๊ะข้างนะครับ พร้อมโคมไฟกรอบรูปน่ารักแบบนี้
ค่ะ
ลวดลายมันเข้ากันหมดนะฮะ มาจากเอสบีหมดเลย
ดีเลยอ่ะ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม
ครับ ได้มาหมดแล้วสองฝั่ง
ตู้เสื้อผ้ากระจกบานใหญ่ให้มาด้วย
อันนี้ก็คือใส่ได้จุมากนะฮะ ใส่ได้เก็บหมดเลยนะครับ ส่วนที่เป็นตัวเครื่องแป้งพร้อมสตูก็ให้มาหมดแล้ว ทุกอย่าง setting ไว้ในห้องนี้ สังเกตเห็นว่าห้องนอนใหญ่นะ
อืม ค่ะ
คุณจะมีพื้นที่ที่คุณจะแบบ
เออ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 ตรงนี้กว้าง
เดิน ได้หลากหลาย ถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนนี่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนใช่ไหมคุณก็จะมาจะเดินเปลี่ยนดึงดึง
ได้รอบ
สบายเรียบร้อยนะครับ
ใช่ อู้ตรงนี้น่าน่านั่งแบบทำอะไรได้อีกนะ
ใช่และดูเนี่ยครับห้องนี้วิวดีมากนะครับคุณมองไปคุณจะเห็นโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
วิวดีมากเลยหนุ่มห้องนั้นน่ะ
อ๋อนี่กล้องใกล้ๆคุณสามารถทำสัญญาณมือส่งไปได้แล้วถ้ากลางคืนคุณก็ตื่นมานี่เอ๊ะตรงนี้ก็ได้ฮะ
ค่ะ อ่าแต่ไม่ต้องกลัวเพื่อความ private เขามีม่านมาให้แล้ว
ม่านสองชั้นโครงการจัดมาให้แล้วนะครับ
แต่ถ้าที่ฉันอยู่ฉันก็ไม่ค่อยปิดหรอก
ครับคุณชอบโชว์เหรอฮะ
ชอบโชว์
โอ้โห
แล้วก็ชอบแอบส่องด้วย
ครับผมฮะ
ค่ะ
คือตรงเนี้ยวิวดีนะเป็นโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยเลยเดี๋ยวชั้นดาดฟ้าเราจะมีพาไปชมอีก
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูในห้องให้จบก่อนนะครับก็ฟังก์ชันนี้มีแอร์นะครับ
แอร์ให้หนึ่งตัว
ให้เรียบร้อยนะครับเข้ามาครัวที่ชอบเหมือนกันเขา
ต่อมา ครัว อันนี้ชอบมากเพราะมันกว้าง
อาศัยความหลักการความสว่างเหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือจะเป็นบานเลื่อนแบบนี้นะครับรางอยู่ด้านบนนะ
ค่ะ เอ้ย ครัวกว้างจริงอะไรจริงอ่ะ
ครับดูง่ายๆนะวิธีการสังเกตนะครับอันนี้มันเป็นกระเบื้อง หกสิบคูณหกสิบ
ค่ะ
เป็นกระเบื้องแกรนิโตกระเบื้องปูได้สามแผ่นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ราวเกือบๆประมาณ
อืม
เก้าสิบ เซนได้เลยเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้คุณก็จะกว้างมากนะฮะแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้านี่เขาจัดให้นะที่คุณจับอยู่เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ครับตู้เย็นนะครับเครื่องซักผ้าฝาหน้าให้ด้วยแล้วก็พร้อมกับไมโครเวฟแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทางครัวที่เขาจัดทำเป็น backsplash นะครับเป็นกระเบื้องไว้เหมือนกัน
ตามนี้มีปลั๊กอยู่ตรงนี้
นะฮะ
ซิงค์เรียบร้อย มีชั้นวาง
ที่เขาวางไว้เนี่ยเขาวางไว้ทำไมฮะ
วางไว้ให้ดูว่าคุณสามารถทำเตาไฟฟ้าตรงนี้ได้ไงแต่ถ้าคุณจะไม่ทำก็ไม่เป็นไร
เอ อเขาไม่ได้ทำแบบฝัง
เพราะว่ามีปลั๊กมาให้แล้ว
ใช่เหมือนเตาชาบูอ่ะนะครับเราก็เสียบปลั๊กแล้วก็ยกเก็บได้
เตาไฟฟ้าของเราเอง
ครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็เชื่อมต่อไปส่วนระเบียง
ระเบียงก็กว้างนะคะ
นะครับ คือพอมันวาง
สามารถซัก
อ่าโอ้คุณซักอะไรคะท่านั้น
ปลอกหมอน
โอ้ท่าซักปลอกหมอนคุณนี่โชว์ห้องข้างๆตลอดเลยนะ
แน่นอนนะ
ครับตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำเรื่องอะไรจากการซักผ้าเพราะว่าพื้นเป็นกระเบื้องแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่ะทั้งหมดนี้คือห้องครัวนี่ส่วนสุดท้ายครับก็คือส่วนของ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำนะครับสุขภัณฑ์ทุกอย่างนะครับเป็นของ
American Standard
ครับเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำแบบสำเร็จรูปเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะได้มาในความวางใจก็คือเรื่องของการรั่วซึมเนี่ยจะปัญหาพวกนี้จะลดน้อยลงแล้วก็การที่ service ระบบเนี่ยมันก็จะไปอยู่ฝั่งเดียวกันนะ service ง่ายนะครับตัวตรงนี้เนี่ยถ้าขาดเหลือก็แต่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ฉากกั้นอาบน้ำอันนี้ก็ทำเอาตามที่เราชอบแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทั้งหมดนี้
ให้มาเยอะขนาดนี้
ใช่ก็คือเรามีทั้งส่วนที่เป็นเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
ครบเซตนะครับมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็นห้องนี้ราคา
เริ่มต้นอยู่ที่
หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาท
เอา
นะครับก็คือเฉลี่ยเนี่ย หกหมื่น กว่าบาทต่อตารางเมตรเพราะฉะนั้นราคาเนี้ยเริ่มต้นแบบนี้สำหรับคนเพิ่งทำงานสบายมาก
อื ม ได้แน่นอน
ครับผมครับแล้วก็พอเขาอยู่แล้วอะ
ค่ะ
แต่ถ้าห้องนี้ไซส์นี้บอกว่ายังไม่พอใจเดี๋ยวจะพาไปดูห้อง One Bed Plus ซึ่งมีพื้นที่เพิ่มขึ้นมาให้เราปรับเปลี่ยนฟังก์ชันตามการใช้งานของเรา
โอเค
เป็นยังไงตามไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
มา
สำหรับห้องนี้เป็นห้องขนาด สามสิบห้า ตารางเมตร
หน้ากว้างเป็นไงครับตากล้องถอยไปอีกครับถอยไปอีกครับผมจะเห็นตากล้องถอยไปอีกครับครับผมดีมากเห็นไหมฮะ คือพอมันเชื่อมนะครับฟังก์ชันเข้าไปด้วยกันเห็นไหมฮะกลับมาครับกลับมาก่อนนะฮะเห็นภาพแล้วครับผมนี่เห็นไหมว่ามันเป็นการเชื่อมฟังก์ชันกันมากขึ้นคราวนี้ห้องนี้สิ่งแตกต่างกับห้องที่แล้วนะครับก็คือว่ามันเป็นครัวที่อยู่ในส่วน
ใกล้ไปนะ ค่ะ
living
อ๋อ
ก็คือเข้ามานะครับคุณก็จะมีพื้นที่นี่ยาวไปนะครับเป็นโซฟา
ยาวไปเลยยาวไปเลย
เห็นไหมยาวกว่าห้องที่แล้วอีก
โต๊ะที่ได้ก็จะยาวขึ้นที่เขาให้เก้าอี้ก็จะให้เพิ่มขึ้นสองตัวส่วนโซฟานี่ก็ยาวสุดๆไปเลย
ใช่ ห้องที่แล้วผมอยู่ได้สามสิบคน
ค่ะ
ห้องนี้อยู่ได้สี่สิบคนไปเลยนะครับผมค้รับพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมครับก็จะเป็นส่วนเนี่ยยาวๆเชื่อมต่อกัน
โอ กว้างกว้างจริง
โต๊ะกินข้าว
ค่ะ
คุณมามาแล้วสี่คนแล้วนี่มาได้สี่แล้วนะนั่งตรงนี้ได้อีกกี่คนครับนั่งได้อีกห้าคนเรียงกันไปเห็นไหมนะฮะ
อ่า อันนี้นั่ง สอง ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ใช่ ห้องนี้ประมาณยี่สิบกว่าคนแล้วที่อยู่กันได้
จัดปาร์ตี้ไป ต่อมาเป็นที่ครัว
สิ่งที่เพิ่มมานี่เป็นที่ครัวครับตรงนี้เห็นไหมพื้นเขาก็ยังรักษาความเป็นพื้นครัวเอาไว้โดยการปูพื้นที่เป็นแกรนิโต้ฝั่งนี้
ใช่ ค่ะส่วนส่วนตรงเคาน์เตอร์ครัวที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นทรงตัว
ครับ
L
อ่า
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะวางของได้
น่าแล้วก็ทำชั้นไว้ข้างๆด้วยนะครับเป็นฟังก์ชันที่มีมาให้ห้องน้ำ
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนห้องที่แล้วนะครับอุปกรณ์ฟังก์ชันเหมือนกันแล้วก็เข้าได้จากส่วนที่อยู่ติดกับฝั่งครัวตรงนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับทั้งหมดนี้เชื่อมกันเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่
ตู้เย็นให้มา เครื่องซักผ้าให้มา
อ่า
ไมโครเวฟให้มา
ครับ
กระทะให้มา
เป็นแบบ fully furnished อ่ะทีนี้
ไปต่อเลยแล้วกันห้อง plus
ห้องนี้ครับเข้ามาแล้วครับนี่คือห้อง plus ห้อง plus เนี่ยเป็นห้องที่มีพื้นที่กว้างขวางที่เราจะใช้ในการทำฟังก์ชันต่างๆ
ค่ะ ถ้าเป็นคุณคุณจะเอาห้องนี้ทำอะไรคะ
ห้องนี้เหรอครับ
ค่ะ
สำหรับผมนะผมคนชอบออกกำลังกาย
อ่าฮะ อ่า
ห้องนี้ผมจะติดตั้งเครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายไว้เลย
โอ้โห นี่คือคุณจะแบบติดตั้งลู่วิ่งเวทตรงนี้เลย
โอ้โหผมหกกบตรงนี้ครับผม
โอเค นี่คือการออกกำลังกายโอ่เคค่ะ
นะฮะใช อ่ะถ้าคุณน้องแว่นจะใช้ห้องนี้ทำอะไรครับคุณชอบปาร์ตี้ใช่ไหม
อืม
คุณใช้ห้องนี้เป็นห้องแบบปาร์ตี้ได้คุณติดไฟดิสโก้อันนึงใช่ไหมครับคุณมีแบบลำโพงเสียงดนตรีอันนึงคุณ dance ไปเลย
ค่ะ อ๋อ
on the floor ตรงนี้ไปเลยกับเพื่อนสี่ห้าคน
สมัยนี้เขาไม่ใช้ลำโพงกันแล้ว
ใช้อะไรฮะ
ใช้หูฟังนี่แหละ แล้วก็เปิดเพลง
<laughs> คุณใส่หูฟังคนละคู่แล้วคุณก็เต้นไปเหรอครับ
เออเออแล้วก็เต้นเต้นคนเดียว มันจะไม่รบกวนชาวบ้านเขาด้วยไง
อ๋อมันแล้วคุณก็เปิดแล้วเปิดม่านให้ห้องข้างๆเห็นซะหน่อย
อ่า ใช่ค่ะห้องนั้นน่ะ
เอ อโชว์สเต็ปของคุณ
ฮัลโหล
<laughs> โอเคนะฮะคุณโหนสลิงไปเลยหาเลยดีกว่าผมว่านะครับ
<laughs> ค่ะก็คือจะบอกว่าห้องเนี้ยทำอะไรกันได้ที่คุณอยากทำนั่นแหละค่ะ
อืมแล้วก็นี่เป็นห้อง plus ครับและสุดท้ายอีกห้องหนึ่งนะครับเป็นห้องนอนเนี่ยตามเข้ามาดูนะครับ
ค่ะ ห้องนอน
นี่ ครับ
ค่ะ
ห้องนอนที่นี่นะครับก็ยังคงคอนเซปต์ให้ของทุกอย่างครบมาเหมือนกันนะฮะทุกอย่างที่คุณเห็นไม่ว่าจะเป็นโคมไฟตั้งนะครับโต๊ะหัวเตียง
อืม ฟูกฐานเตียง
นี่ผ้าทุกอย่างได้หมดนะครับตู้เสื้อผ้า
ค่ะ
จะย้ายมาตั้งในแนวที่ตั้งฉากกับตัวเตียงนอน
จะได้เปิดตรงนี้ได้สะดวก
ครับ
ลองเสื้อผ้ากันตรงนี้
คือขนาดของตู้เนี่ยก็จะ compact กว่าห้องที่แล้วหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าถือซะว่าคุณมีห้องใหญ่ๆห้องหนึ่งไว้ทำงานแล้วนะครับ
ห้อง plus เพิ่ม
ข้อดีที่เขาใช้เสื้อผ้าให้มัน compact ขึ้นเพราะอะไรครับเขาจะยังรักษาพื้นที่รอบๆห้องนอนนี้รอบๆเตียงเนี้ย
ใช่เดินได้รอบ
ให้มันยังกว้างขวางสบายๆทำให้ห้องนี้มันไม่อัดแน่นจนเกินไปนะครับ
อืม อย่างนี้ใครใครว่าตู้เสื้อผ้าพื้นที่แต่งตัวน้อยไปไปทำนู่นเลย
ไปทำ walk in closet ไป
ห้องเสื้อผ้าไปเลย
ห้องนั้นถ้าคุณชอบใช่ไหมล่ะ
ใช
เสื้อผ้าคุณเยอะ
่
คุณไปทำห้องนั้นเลย จะได้ไม่บ่นว่าเสื้อผ้าเนี่ยมีทำไมอะไรหาใส่ไม่ได้ทีเข้าใจไหมฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ตกลงชั้นบนหรือคุณบนคะ
เอาคุณน้ำ
อ่า
แล้วก็นี่ฮะ การตกแต่งอะไรต่างๆนะครับ กรอบรูปต่างๆก็ให้มาตามนี้หมดนะครับ
กระจกบานใหญ่แบบนี้เหมือนเดิ่ม
ใช
เห็นวิวสวยๆ
ฮะ ครับ
ค่ะ
โอเค แล้วก็นี่คือห้องนอนในห้อง one bed plus
ค่ะ
แบบแรกแล้วจะมีอีกแบบหนึ่งที่เขาตกแต่งอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวตามดูห้องสุดท้ายของโครงการที่นี่ครับ
ค่ะ ตื่นยังเนี่ย
นะครับคุณอุ้ย
อุ้ย
คุณ คุณมาทำอะไรในห้องนอนผม
นี่ฉันอยู่ห้องนอนฉัน ฉันไม่ได้ไปห้องนอนคุณ
นี่นี่เป็นห้องนอนผม
นี่มันห้องนอนฉันไง
นี่มันห้องของผมนะ
เหรอ นี่มันห้องของฉัน
อะไรนี่คุณมาดูนี่ห้องนอนไหม
เป็นห้องคุณได้ไงอ่ะ
นี่ห้องนอนผมด้านไหนเอ้า
นี่นี่ก็ห้องนอนดิฉัน
ทำไมห้องนอนด้วยล่ะ
เพราะว่าห้องนี้ค่ะ
สองห้องนอนเหรอ
ไม่ใช่สองห้องนอนเป็นห้องแบบ one bed plus ขนาด สามสิบห้า ตารางเมตรเหมือนห้องเมื่อกี้ แต่ตรง plus เนี่ยเขาทำให้ดูว่าห้องนี้สามารถทำเป็นห้องนอนได้
อืมก็คือเป็นฟังก์ชัน
ใช่
จัดเป็นห้องนอนได้ทั้งคู่
ค่ะ
นี่ก็มีพร้อมกับตู้เสื้อผ้าเตียงนอนคุณคุณมีไหม
ใช่ก็ลองดู มีดิฉันก็มีตู้เสื้อผ้าเหมือนกันแล้วก็ใส่เตียงเข้าไปได้
อ๋อ โอ้นี่เตียงสามฟุตครึ่งคุณนอนเป็นไงบ้างฮะ
โอ้โห สบายจริงๆ
เหรอ
เป็นคนชอบนอนริมกำแพงอยู่แล้วอ่ะ มันแบบได้เออมุมตัวเองส่วนตัวส่วนตัวไป
อืม ก็นี่ก็เหมือนเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเนาะสำหรับคนที่อยากได้แบบห้องอารมณ์แบบเผื่อไว้สำหรับอนาคต
ใช่ ค่ะ
มีพื้นที่นะครับตอนแรกเราอาจจะอยู่ห้องนอนเดียวทีหลังเราอาจจะเผื่อไว้สำหรับมีครอบครัว
อืม มีเบบี
ครับหรือว่าเราอาจจะเอาไว้สำหรับรองรับแขกอยู่กับเพื่อนอยู่กับรูเมท
ค่ะ
ทำเป็นสองห้องนอนได้ได้ฟังก์ชันแบบ two bed โดยที่แพ็คราคานี้ย่อมเยาลงมานะครับนี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่น่าสนใจของการที่นี่
ค่ะ ใช่กว้างๆไป
แล้วเราก็ ใช้เวลาทั้งวันนะครับ one day ที่นี่ดูห้องตัวอย่างที่หลากหลายกันเรียบร้อยแล้ว
อืม ใช่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ Rooftop Garden ชั้น สามสิบเอ็ด กันนะคะ
ครับแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงตามไปดูกันเลยครับ
โอเค แอบกลับมานอน
Ladies and gentlemen, please welcome from blue corner, Bobom So Konken. ดื้อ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  ดือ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 เป็นไงฮะ เหนื่อยไหมฮะ
เหนื่อย โอ้ยเพิ่งกินอิ่มอิ่มมานี่จุกเลย
ฮะ
คุณ
Boxing Corner นี่คุณเอามา come on
ใช่
come on man yeah one more one more yeah come on oh yeah yeah โอ้เป็นไงฮะ ยอดไหม
แค่นี้ก็เผาผลาญไปตั้งศูนย์จุดหนึ่ง
อ่าเวลาแบบหงุดหงิดอะไรมันลงที่นี่ได้
แคลแล้วค่ะ ค่ะ
ครับ ดีไหม
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้แนะนำว่ามาจากไหนนะ
บะบำสอขอนแก่น
เดี๋ยวสสองคนกินน้ำมันแหนมไหม
<laughs> ชอบกินดี
ไม่น่าใช่ด้วยค่ะ
นะฮะอ่าแล้วนี่ก็เป็นเขาเรียกว่ามุมนะครับสำหรับ Active Rooftop Zone ของที่นี่นะฮะให้เราได้มาออกกำลังกายพร้อมกับชมวิวสวยๆ
โซนใช่
จะเห็นโค้งแม่น้ำนะครับพร้อมกับหอชมวิวของสมุทรปราการครับแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมโครงการพร้อมเข้าอยู่ของ Aspire Erawan
ใช่
ที่อยู่กันวันเดย์พามาชมและใช้ชีวิตกันที่นี่ในวันนี้ครับ
ค่ะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งตุ้งติ้ง
นี่ นี่กับ Living Sneak Peek Channel กันได้นะครับ และโครงการหน้าเราจะพาไปชมที่ไหนติดตามได้ที่นี่เช่นเคยนะครับ กับ Living Sneak Peek
แอบดูคอนโด